เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการหยิบตัวเว็บไซต์ส่วนตัวของเราเพื่อไปใช้งานนะคะ ตัวเว็บไซต์โรงงานเพื่อไปใช้งานนะ ขั้นตอนแรกก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้ามาในระบบเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บนะคะ กดแท็บขีด3ขีดเพื่อแตกแท็บเมนูออกมา หลังจากนั้นนะคะ ไปที่เครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง หลังจากนั้นไปที่ในหน้ารับผลิตสกินแคร์ตรงนี้ค่ะ จะมีเมนูนะคะที่ชื่อว่า Affiliate Help World International นะจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งทุกคน หลังจากนั้นตรงนี้นะคะจะมีลิงก์ในการเขาเรียกว่าเป็นลิงก์ Affiliate ของเราอย่า Copy ของอาจารย์ไปนะคะ เราต้องล็อกอินเข้าระบบของเราเท่านั้น เพราะว่าโค้ดด้านหลังตรงนี้นะมันจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วระบบจะจดจำได้ว่าตัวของเจ้าของลิงก์เนี่ยนะที่สามารถที่จะเหมือนกับทำให้ลูกค้าเข้ามาได้หรือซื้อของหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยคือใครนะตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย Copy ลิงก์ของเราเท่านั้น เสร็จปุ๊บนะคะ พอเราได้ลิงก์ของเราเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ก็ทำการบันทึกเอาไว้ได้เลยนะคะสำหรับเวลาที่เก็บเอาไว้ใช้ในเครื่องได้เลยนะ เวลาที่เราจะส่งให้ลูกค้าดูหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเหมือนกับ Copy แล้วก็เอาไปส่งได้เลย ทีนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าหน้าตานะว่าหน้าตาของตัวลิงก์ของเราเนี่ยนะมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะเราก็สามารถที่จะอ่ะพูดง่ายๆก่อนในตัวของลิงก์ของเราตรงนี้ค่ะ มันสามารถทำอะไรได้บ้าง เราสามารถส่งให้ลูกค้าดูนะเพื่อเอาง่ายๆคือเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือหรือให้ลูกค้าดู part ของโรงงานนะว่าโรงงานเราประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะคะมีรีวิวอ่ะสามารถกดดูกดอะไรอย่างนี้ได้เนาะทีนี้เนี่ยนะตัวของเว็บนี้เนี่ยมีไว้เพื่ออะไรนะคะ บางทีเนี่ยลูกค้าของเราเข้ามาดูเข้ามาอ่านปุ๊บใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะเห็นแท็บเมนูทั้งหมดตรงนี้เนี่ยแหละนะบางทีเขากดเข้าไปดูสูตรมาตรฐานหรือสูตรพื้นฐานของโรงงาน เขาอยากจะซื้อไปทดลองใช้ก่อนนะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะซื้อไปทดลองใช้นะทดลองใช้แล้วชอบปุ๊บสามารถสั่งผลิตขั้นต่ำเพียง100ชิ้นเท่านั้นเขาก็อาจจะอยากทดลองนะคะตัวของครีมต่างๆเขาสามารถกดดูรายละเอียดได้ค่ะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยนะสูตรพื้นฐานของเราเนี่ยนะรายละเอียดเนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างนะของแต่ละตัวมันมีความเด่นมันมีความเจ๋งยังไง ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ เวลาที่เขาอยากสั่งซื้อเนี่ยเขาก็กดใส่ตะกร้านะคะ อยากได้ตัวไหนบ้างเขาก็กดใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าแบบนี้นะแล้วเวลาที่เขาชำระเงินปุ๊บใช่ไหมคะ เราเนี่ยนะจะคือถ้าเกิดว่าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยทำการสั่งซื้อตัวทดลองต่างๆเหล่านี้ผ่านลิงก์ของเรานะคะ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเด้งเข้ากระเป๋าของเราใน The Rich ทันทีที่ 15% เช่นถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าเนี่ยไปสั่งซื้อเซตตัวดูแลฝ้ากระ 999 ใช่ไหมคะ ก็จะมีค่าคอมมิชชั่น 15% นะ ตกประมาณ 150 บาทเนี่ยเข้ากระเป๋า The Rich ของเราทันทีเป็นค่าคอมมิชชั่น รวมทั้งระบบก็จะรู้เรียบร้อยแล้วว่าลูกค้าที่สั่งซื้อตัวทดลองคนนี้เนี่ยคือลูกค้าของคุณ ถ้าเกิดเขาใช้แล้วชอบปุ๊บเขามีการสั่งผลิตขั้นต่ำเพียง 100 ชิ้นนะคะ หรือว่าจะสั่งผลิตกี่ชิ้นก็ตามแต่เนี่ย คุณก็จะได้ 10% จากค่าเนื้อทุกล็อตการผลิตด้วย โอเคไหมคะเพราะว่าระบบเนี่ยจะลิงก์ให้อัตโนมัติเลยคุณเพียงแค่เอาตัวของสมมติลูกค้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมมีสูตรพื้นฐานมีสูตรมาตรฐานอะไรบ้างเราก็สามารถส่งลิงก์ตัวนี้เนี่ยให้ลูกค้าของเรานะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไปกดดูไปกดสั่งกันเอาเองได้เลยนะก็จะค่าคอมก็จะเด้งเข้ากระเป๋าเราอัตโนมัติเลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งกดสั่งให้ลูกค้าเองโอเคไหมคะรวมทั้งลูกค้ามีการสั่งผลิตปุ๊บมันก็จะลิงก์นะการผลิตเป็น 10% จากค่าเนื้อทุกล็อตผลิตให้เราอัตโนมัติเลย ส่วนต่อมาทุกคนก็คือเมนูสั่งพัฒนาสูตรนะคะลูกค้าบางคนเนี่ยไม่ต้องการสูตรพื้นฐานไม่ต้องการสูตรมาตรฐานแต่ว่าต้องการจะสั่งพัฒนาสูตรเป็นของตัวเองบางคนมีแบบเฮ้ยมีครีมอยากมาให้แกะนะชอบสูตรนี้อยากจะเอามาให้แกะมาทำตามสูตรนี้เลยหรือว่าบางคนเนี่ยบอกว่าโอเคมีแบบไอเดียที่อยากได้อยู่แล้วมีไอเดียที่ชอบอยู่แล้วอยู่อยากได้สูตรที่เป็นแบบเฮ้ยของตัวเองคนเดียวเลยอะไรแบบนี้นะเขาก็มาสั่งพัฒนาสูตรตรงนี้ ซึ่งเราจะมีค่าพัฒนาสูตรที่ 3,500 บาทใช่ไหมคะ 3,500 บาทตัวของผู้สั่งพัฒนาสูตรเนี่ยจะได้ของเนี่ยนะไปทดลองเนี่ย5ชิ้นต่อรอบเราก็จะให้ RD ทำการขึ้นสูตรให้ ก็จะได้ตัวทดลองไปทดลอง5ชิ้นโอเคไหมคะพอลองปุ๊บเฮ้ยไม่ชอบตรงส่วนไหนเนี่ย ส่ง feedback กลับมานะเพื่อให้เราทดลองปรับแก้ให้ซึ่งคุณไม่ต้องไปจัดการอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าส่วนนี้เนี่ย RD จะจัดการให้คุณทั้งหมดเลยคุณไม่ต้องติดต่ออะไรลูกค้าทั้งนั้นนะคะส่วนนี้เนี่ยนะคุณแค่รับรู้ไว้มีลูกค้าเข้ามาเรียบร้อยละ RD ก็จะทำการปรับแก้สูตรนะส่งให้ลูกค้าของคุณให้เรียบร้อย พอลูกค้านะคะตัดสินใจสั่งผลิตปุ๊บใช่ไหมคะ คุณจะได้ 10% จากค่าเนื้อทุกล็อตการผลิตรวมทั้งถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยมีการสั่งพัฒนาสูตรเข้ามา 3,500 บาทต่อ1สูตรใช่ไหมตรงนี้เนี่ยคุณจะได้รับด้วย500 บาท โอเคไหมคะได้ช็อตแรกก่อนเลยคือ500 บาทจากการสั่งพัฒนาสูตร 3,500 3,500 เนี้ยลูกค้าชำระตรงเข้าบริษัท บริษัทแบ่งค่าคอมกลับไปให้คุณที่500 บาทหลังจากนั้นลูกค้าสั่งผลิตปุ๊บนะคุณได้ 10% จากค่าเนื้อทุกล็อตการผลิต ประมาณนี้ นะเอาง่ายๆคือส่งลิงก์เดียวนะคะของเว็บไซต์ปุ๊บเนี่ยจบเลยนะลูกค้าจะสั่งตัวทดลองลูกค้าจะสั่งพัฒนาสูตรนะคุณก็ได้รับทั้งหมดเลยหรือแม้แต่ลูกค้าเนี่ยเฮ้ยใช้สินค้าแล้วชอบปุ๊บเนี่ยเขามากรอกข้อมูลเพื่อรับส่วนลด 10% นะตรงนี้ยิ่งดีเลยเพราะอะไรเพราะว่า ตัวของลูกค้าคนนี้เนี่ยนะคะที่ใช้เบอร์นี้เนี่ยจะถูกลิงก์ไปกับตัวของคุณเนี่ยตลอดชีพเลยโดยที่คุณเนี่ยยังได้ 15% อยู่ถึงแม้ลูกค้าจะมาสั่งซื้อสินค้าตรงกับบริษัทจะสั่งซื้อผ่านไลน์ของบริษัท ไม่ได้สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นี้ของคุณสั่งซื้อตรงผ่านไลน์กับบริษัทเลยสั่งซื้อผ่านเวลาที่บริษัทไปออกงานอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วเขาเป็น member ตรงเนี้ยเพื่อรับส่วนลด 10% เรียบร้อยเนี่ยเขาจะได้ส่วนลด 10% ของเขาแต่ว่าตัวของเบอร์โทรของเขาเนี่ยจะถูกลิงก์เข้ากับรหัสของคุณด้วยนะคะเวลาที่เขาซื้อของอะไรเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะได้รับส่วนแบ่งกำไรเป็นค่าคอมมิชชั่นด้วย โอเคไหม ทีนี้นะคะมีอะไรอีกบ้างอาจจะมีแพ็กเกจโปรตรงนี้นะคะตัวแพ็กเกจโปร 280,000 นะเผื่อลูกค้าบางคนกดดูปุ๊บเฮ้ยฉันอยากจะได้แพ็กเกจนี้เลยนะติดต่อบริษัทปุ๊บตัดสินใจลงแพ็กเกจนี้นะ คุณไปกดดูข้อมูลเองนะว่าอันนี้คืออะไรไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวนะว่าจะมีแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจพร้อมการตลาดกับแพ็กเกจบินไปเกาหลีเพื่อดูโรงงานนวัตกรรมต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาซื้อมา 280,000นะคุณจะได้เลย 20,000 เป็นค่าคอมมิชชั่น รวมทั้งถ้าเขามีการสั่งผลิตซ้ำปุ๊บคุณได้ 10%จากค่าเนื้อทุกล็อตการผลิต โอเคไหมคะ ทีนี้งาน CEO Jumpstart เนี่ยนะคะ งาน CEO Jumpstart เนี่ยก็คืองานที่เป็นงานสัมมนาที่ทางของบริษัทเนี่ยจัดขึ้นนะคะ จะเอาง่ายๆคือเป็นงานสัมมนาที่สอนให้คนที่ ไม่รู้นะ คือไม่รู้เรื่องการทำแบรนด์เลย แต่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีตอนนี้คือศูนย์เลย ตัว CEO Jumpstart เนี่ยคืองานสัมมนา 2 วันเต็ม 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ที่จะทำให้ตัวของคนที่ไม่รู้อะไรเลยเรื่องการเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยสามารถรู้ครบทั้งหมดในการเป็นเจ้าของแบรนด์ตั้งแต่เรื่องของการตั้งราคา ตั้งแต่เรื่องของ branding การสร้างตัวตน การทำ marketing การวาง system ต่างๆ การวางระบบราคาต่างๆ จะทำเป็นโอเคเจ้าของแบรนด์แบบระบบตัวแทน หรือเจ้าของแบรนด์แบบที่ขายเอง หรือเจ้าของแบรนด์แบบที่มีระบบเหมือนกับมีทีมนายหน้าอะไรเงี้ย ก็นะคะจบใน 2 วันนี้นะ ซึ่งตัวบัตรเนี่ยจะขายอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ตัวเว็บนี้เนี่ยบางคนเนี่ยนะที่เป็นคนที่เขาอยากเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ยังไม่อยากผลิต แต่เขาอยากมาเรียนรู้ก่อน เขาสามารถสั่งซื้อคอร์สนี้เข้ามาได้ที่ 7,900 บาท โดยที่เวลาที่เขาสั่งซื้อ 7,900 บาทปุ๊บใช่ไหมคะ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นไปเลยนะที่ 40%โอเคไหมเอา 7,900 คูณ 40%นั่นคือค่าคอมมิชชั่นในการขายคอร์สของคุณ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาเว็บนี้ไปโปรโมทปุ๊บอะค่ะไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะกดซื้ออะไรก็ตามแต่ในนี้เนี่ยคุณจะมีส่วนแบ่งกำไรด้วย อย่างเช่นเขาซื้อคอร์ส CEO Jumpstart คุณได้ 40%จาก 7,900 โอเคไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขามาในงานปุ๊บเขามีการปิดตัวแพ็กเกจ280,000อีก หรือเขามีการไปสั่งผลิตอะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณก็ได้รับนะค่าคอมมิชชั่นตามแพ็กเกจที่เขาซื้อเลยเขาซื้อ 280,000คุณได้ 20,000 ใช่ปะบวกกับถ้าเกิดเขาสั่งผลิตซ้ำ10%จากค่าเนื้อทุกล็อตผลิต หรือเฮ้ยเขาไม่ไหวที่ 280,000เขามาสั่งผลิตนะเขาไม่ได้ซื้อเป็นแพ็กเกจนะเขามาสั่งผลิตปุ๊บนะเขาสั่งผลิตเท่าไหร่คุณก็ได้ 10%จากค่าเนื้อทุกล็อตการผลิต โอเคไหมเอาง่ายๆคือเว็บเดียวจบนะคะ คุณก็สามารถ Copy link ในระบบของคุณนะคะ เพื่อนำไปใช้งานได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะในการแนะนำตัวเว็บไซต์ส่วนตัวของคุณนะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ